รื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ หลังจากสาปนางพิกุลทองแล้ว นางยักษ์กาขาว ซึ่งจดจำรูปลักษณ์ของนางได้อย่างแม่นยำ ก็แปลงกายเป็นนางพิกุลทองขึ้นมาแทน แล้วโผล่พรวดขึ้นมาจากน้ำ
เจ้าชายพิชัยมงกุฎตกพระทัยมาก รีบช่วยฉุดนางพิกุลทองตัวปลอมขึ้นเรือ นางยักษ์ไม่รอช้า รีบเป่ามนต์สะกดใส่เจ้าชายทันทีทำให้พระองค์ลุ่มหลงและตกอยู่ใต้อำนาจของนางโดยสิ้นเชิง
แต่มีอยู่สองชีวิตครับ ที่มนต์สะกดใช้ไม่ได้ผล
นั่นคือพระโอรสทั้งสอง พระลักษณาและพระยมยศ พอเห็นนางยักษ์แปลงขึ้นมา ก็ร้องไห้บอกว่านั่นไม่ใช่เสด็จแม่ แต่พอเห็นนางชนีพิกุลทองตัวจริงที่น่าสงสาร ผุดขึ้นมาจากน้ำทั้งสองกลับร้องเรียกเสด็จแม่และพยายามจะเข้าไปหา
น่าเศร้ามากค่ะ เพราะเจ้าชายพิชัยมงกุฎที่ถูกมนต์สะกดกลับกริ้วพระโอรสทั้งสองมาก ไม่เชื่อว่านางชนีคือมเหสีของตน และด้วยคำยุยงของนางยักษ์แปลง พระองค์จึงได้ขับไล่พระโอรสทั้งสองออกจากวัง ให้ไปอยู่ในป่ากับนางชนีที่พวกเขารักนักหนา